ขอบคุณมากครับคุณน้องแตงกวา สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมและทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อย ตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอหางดง จังหวัดเชียงใหม่ครับ
Okay.
ไปดูผลงานที่น่าชื่นชมของพอช.กันนะครับ นายกฤษดาสมประสงค์ ผู้อำนวยการสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชน องค์การมหาชน หรือพอช.บอกว่า คลองแม่ข่าจากดอยสุเทพ ดอยปุยไหลสู่อำเภอแม่ริม ผ่านอำเภอเมืองลงสู่แม่น้ำแม่ปิงนะครับ ที่อำเภอหางดงจังหวัดเชียงใหม่ ความยาว 31 กิโลเมตร รับน้ำเสียจาก 43 ชุมชน เน่าเหม็น ตื้นเขิน มีผักตบชวากอหญ้า สิ่งปลูกสร้างรุกล้ำ ตอนนี้เปลี่ยนไปแล้วครับ
ก็เป็นการทำงานร่วมกันของจังหวัดเชียงใหม่นะครับแล้วก็หน่วยงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นระดับเชียงใหม่รวมทั้งสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนและสถาบันการศึกษาและก็องค์กรชุมชนอื่นๆที่มาช่วยกันในการที่จะฟื้นฟูนะครับ คลองแม่ข่านั้นให้มีสภาพกลับคืนมานะครับพช.ก็ไปชวนพี่น้องในการที่จะลุกขึ้นมาจัดการตัวเองนะครับจากผู้ที่บุกรุกขึ้นมาขยับขึ้นมาทำที่อยู่อาศัยที่มั่นคงริมคลองนะครับแล้วก็ทางหน่วยงานทางเทศบาลทางจังหวัดก็ไปปรับปรุงริมคลองให้มีสภาพที่สวยงามขึ้นอันนี้ก็ทำให้ สายน้ำนะครับ น่าดูมากยิ่งขึ้นและก็ประชาชนก็มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
เบื้องต้น 22 ชุมชน 2,169 ครัวเรือน ประชาชน 4,361 คน ในเขตเทศบาลนครเชียงใหม่ มีที่อยู่อาศัยมั่นคง โดยที่วิถีชีวิตริมคลองแม่ข่ายังอยู่ไม่เปลี่ยน เป็นจุดเช็คอิน พร้อมต้อนรับนักท่องเที่ยวครับ